ตอนที่ 8 นะครับ EP 8 ก็เหมือนที่เคยสอนไปแล้วนะฮะเรื่องของการเปรียบเทียบที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งอันนี้เป็นแนวข้อสอบเก่าด้วยนะครับ ข้อสอบจริงที่ไปจำมา เดี๋ยวมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นขั้นสุดเพราะฉะนั้นขั้นสุดก็มาแล้วนะครับ English is จุดๆ language in จุดๆ the world นะไม่มีจุดๆ in the world นะคือโครงสร้างประโยคเนี่ยถ้าเจอไอ้พวกอย่างเงี้ย in หรือบางทีอาจจะเป็น of หรือบางทีอาจจะเป็น for นะครับรู้ไว้เลยว่าแบบนี้มันคือการเปรียบเทียบว่าแบบที่สุดนะดีที่สุดในจุดที่อยู่ก็คืออะไรครับ ก็คือต้องมีขั้นสุดนะทีนี้ขั้นสุดเนี่ยเราตัดรูปเดิมของมันทิ้งไปก่อน er มันจะต้องมี than ใช่ไหมมีอยู่ข้อหนึ่งที่เราทำไปแล้วนะครับ มีอยู่ 2 อย่าง most กับ the est ทีนี้จะตอบอะไรนะครับคำดั้งเดิมมันคือ easy easy มันมี 2 พยางค์เอง มันไม่ได้ 3 พยางค์ถ้าไม่ได้ 3 พยางค์เราไม่ใช้ most ครับนะเราไม่ใช้ the most นะเราก็จะใช้ตอบข้อนี้ the easiest นะครับหลักการที่เราใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยก็คืออย่างแรกนะครับให้เข้าใจก่อนว่าโดยรูปพื้นฐานเราจะใช้ the แล้วก็รูป est นะครับแล้วมันก็จะมี in นะก็คือต้องบอกว่าเจ๋งที่สุดดีที่สุดในจุดที่อยู่นะเราก็ต้องบอกไอ้ในจุดที่อยู่คืออะไรนะครับก็อย่างเช่น I'm the richest รวยที่สุด the richest person นะฮะเป็นคนที่รวยที่สุดรวยที่สุดในไหนมันต้องบอกอ่ะดีที่สุดในจุดที่อยู่ต้องบอกว่าคือจุดไหน in this town นะครับหรืออาจจะเคยเจอ of อย่างเช่น the tallest man of India นะฮะก็คือคนที่สูงที่สุดในอินเดีย คนที่สูงที่สุดของอินเดียจะแปลแบบนี้ก็ได้ ทีนี้มันจะมีบางรูปอันนี้ดอกจันไว้นะครับที่ไม่จำเป็นจะต้องมีไอ้พวก in of นะหรืออาจจะ for ไม่จำเป็นนะจุดสังเกตก็คือมักจะเป็นเรื่องที่แสดงความเป็นเจ้าของ อย่างเช่น she is my best friend นะเพราะว่ามันบอกแล้วว่าคือของใครอ่ะมันไม่ต้องบอกว่า she is the best friend of me ไม่ต้องพูดอย่างนี้ เราก็บอกเลยว่า she is my best friend คือมักจะเป็นสิ่งที่เป็น possessive pronoun ก็คืออะไรคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ เราก็จะใช้ขั้นสุดไปเลย แล้วสังเกตว่า best เฉยๆ ไม่ได้ใช้คำว่า the best นะครับ อันนี้เป็นจุดข้อสังเกตเอาไว้นะฮะทีนี้มันจะมีที่สุดที่สุดในด้านเลวๆ ที่สุดในด้านแย่ๆ อย่างเช่นน้อยที่สุด แย่ที่สุดนะครับ เราจะใช้คำว่า least นะถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษคือ least นะออกผมได้ยินไม่รู้ไม่ชัดหรือเปล่า least นะ least นะหรือว่าบางทีเราอ่านเสียงภาษาไทยก็ least นะเราบางคนครูบางคนบอก read นะ read นะ least นะครับ least นะครับก็คืออะไรครับก็คือที่สุดในด้านแย่ๆนะครับ least นะก็คือ reading is the least Interesting hobby for me ก็คืออะไรครับ การอ่าน skill การอ่านทักษะการอ่านเนี่ยคือสิ่งที่ฉันสนใจแย่ที่สุดน้อยที่สุดนะส่วนใหญ่มันจะแปลว่า least เนี่ยนะครับที่เราออกเสียงแบบไทยว่า least หรือบางคนก็บอกว่า less เนี่ยนะก็อะไรครับ แปลว่าน้อยที่สุดแย่ที่สุดอะด้านลบที่สุดอะนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับไอ้ตรงนี้แต่ถ้าใช้ความหมายแย่เราจะใช้คำนี้นะครับ ต่อมาก็คือแล้ว the most ล่ะ the most จะใช้กับคำที่มี 3 พยางค์นะครับ อย่างเช่นถ้า easy 2 พยางค์แต่ถ้า important important 3 พยางค์ expensive 3 พยางค์นะเราจะใช้ the most important the most expensive นะครับ แต่ระวังมันจะมี 2 คำนี้ครับ เออคำนี้อ่านว่าอะไร ใครอ่านว่า honest ตบปาก <laughs> เอามือตบปาก 3 ที มันอ่านอย่างเงี้ยครับ ออกเสียงตัว o o อ่ะ honest นะครับ เราไม่อ่านเสียง ho นะ honest มี 2 พยางค์ handsome นะครับ handsome ก็มี 2 พยางค์แปลว่าหล่อฉลาดอะ handsome honest ก็มีเกียรตินะครับ มีเกียรติยศอะไรอย่างเงี้ย น่ายกย่องอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ 2 พยางค์เนี้ยครับ2พยางค์เนี้ยเป็นข้อยกเว้นว่าใช้ the most นะครับ เพราะอะไรผมเคยถามอาจารย์ฝรั่งผมนะครับ เขาบอกว่ามันออกเสียงยาก คือถ้าเป็น honest เนี่ยมันโอ้มันออกเสียงไง honest มันออกเสียงยาก เขาก็เลยเอองั้น the most honest ง่ายกว่า handsome นะ ถ้า handsome เติม est มันจะเป็น handsomest handsomest มันออกเสียงยากฝรั่งมันบอกว่าออกเสียงยากก็เลยเติมเป็น the most handsome ไปนะ เพราะฉะนั้นระวัง 2คำนี้นะครับ ผมก็guideline ไว้ให้แล้ว ข้อสอบไม่น่าจะออกยากไปกว่านี้นะอ่ะข้อนี้เคลียร์นะครับ ก็ไปต่อตอนต่อไปได้เลย ถ้าใครยังไหวอยู่